บนโลกของเรามีปรากฏการณ์ธรรมชาติอยู่คู่หนึ่งที่ทรงพลังมากพอจะเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศได้ทั่วโลก นั่นคือเอลนีโญและลานีญา เอลนีโญคือช่วงที่น้ำทะเลบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกฝั่งตะวันออกอุ่นขึ้นกว่าปกติอย่างมาก ผลที่ตามมาคือบางพื้นที่อาจเผชิญภัยแล้งรุนแรงในขณะที่บางพื้นที่กลับมีฝนตกหนักจนน้ำท่วม ตรงกันข้ามกับเอลนีโญคือลานีญาซึ่งเป็นช่วงที่น้ำทะเลบริเวณเดียวกันนั้นเย็นกว่าปกติ สิ่งนี้ทำให้บางพื้นที่ได้รับฝนมากกว่าปกติและเกิดพายุบ่อยครั้งส่วนบางพื้นที่กลับแห้งแล้งอย่างหนัก ปรากฏการณ์ทั้งสองนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในมหาสมุทรแต่ส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ไปทั่วโลก ภาคเกษตรเสียหายพายุรุนแรงขึ้นและราคาสินค้าอาจปรับตัวสูงขึ้นสำหรับประเทศไทยเราอาจต้องเผชิญทั้งภัยแล้งจัดและน้ำท่วมหนักได้ภายในปีเดียวกัน นี่แสดงให้เห็นว่าเพียงแค่กระแสน้ำทะเลเปลี่ยนก็สามารถพลิกโฉมสภาพอากาศและวิถีชีวิตบนโลกทั้งใบได้